พระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบสอง นี่เป็นพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงเยเรมีย์ในปีที่สิบของรัชกาลกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ ซึ่งเป็นปีที่สิบแปดของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ขณะนั้นกองทัพของกษัตริย์บาบิโลน กำลังล้อมกรุงเยรูซาเล็ม ส่วนผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ ถูกกักตัวไว้ในลานทหารรักษาพระองค์ ในพระราชวังของกษัตริย์ยูดาห์ กษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ ให้คุมขังเยเรมีย์ไว้ที่นั่น พระองค์ตรัสว่า เหตุใดเจ้าจึงพยากรณ์เช่นนั้น เจ้าพูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เรากำลังจะมอบกรุงนี้ให้กษัตริย์บาบิโลนยึดครอง กษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ จะหนีไม่พ้นเงื้อมือของชาวบาบิโลน แต่จะตกอยู่ในเงื้อมือของกษัตริย์บาบิโลนอย่างแน่นอน เขาจะได้เห็นเนบูคัดเนสซาร์กับตา และจะได้พูดกันซึ่งซึ่งหน้า เนบูคัดเนสซาร์ จะนำตัวเสเดคียาไปยังบาบิโลน และเขาต้องอยู่ที่นั่นจวบจนวันที่เราจัดการกับเนบูคัดเนสซาร์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า ถ้าเจ้าต่อสู้กับทัพบาบิโลน เจ้าจะไม่ชนะ เยเรมีย์กล่าวว่า พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าดังนี้ว่า ลูกพี่ลูกน้องของเจ้า คือฮานัมเอลบุตรชันลูม จะมาหาเจ้าและกล่าวว่า ขอให้ท่านซื้อที่นาของข้าพเจ้า ในเมืองอานาโทธ ท่านมีสิทธิและหน้าที่ ที่จะซื้อเอาไว้ในฐานะญาติที่สนิทที่สุด แล้วฮานัมเอลลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้า ก็มาเยี่ยมข้าพเจ้า ที่ลานทหารรักษาพระองค์ ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ และกล่าวว่า ขอให้ซื้อที่นาของข้าพเจ้าในอานาโทธเขตเบนยามินเถิด เพราะท่านมีสิทธิ์ไถ่และครอบครอง ขอให้ซื้อไว้เป็นของท่าน ข้าพเจ้ารู้แน่ว่า นี่คือพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้า จึงซื้อที่ดินผืนนั้นจากฮานัมเอลลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้า และชั่งเงินหนักสิบเจ็ดเชเขลให้เขา ข้าพเจ้าลงชื่อและประทับตราในสัญญาซื้อขายต่อหน้าพยาน แล้วเอาเงินมาชั่งจ่ายให้เขา แล้วข้าพเจ้า หยิบสัญญาที่ประทับตราแล้ว ซึ่งระบุเงื่อนไข และข้อกำหนดต่างๆพร้อมทั้งสำเนาซึ่งไม่ได้ประทับตรา ข้าพเจ้ายื่นเอกสารเหล่านี้ให้แก่บารุก บุตรเนริยาซึ่งเป็นบุตรของมาอาเสอา ต่อหน้าฮานัมเอลลูกพี่ลูกน้องของข้าพเจ้า และพยานทั้งหลาย ที่ได้ลงนามในสัญญา และต่อหน้าชาวยิวทั้งปวง ที่นั่งอยู่ในลานทหารรักษาพระองค์ แล้วข้าพเจ้ากล่าวกำชับบารุกต่อหน้าคนเหล่านั้นว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า จงนำเอกสารเหล่านี้ทั้งสัญญาซื้อขายที่ประทับตราแล้ว กับสำเนาเก็บไว้ในไหเพื่อจะคงทนอยู่ได้นาน เพราะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า บ้านเรือน ที่นาและสวนองุ่นจะมีการซื้อขายกันอีกในแผ่นดินนี้
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สามสิบสอง นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญปัญหาอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ ยี่สิบห้า ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย พระองค์ตรัสกับข้าพระองค์ว่า จงเอาเงินซื้อนาและหาพยานเสีย แม้ว่าเมืองนั้นจะถูกมอบไว้ในมือของคนเคลเดีย พี่น้องครับ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ เกิดสึนามิ สึนามินะครับ ที่จังหวัดนะครับ ทางภาคใต้นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่นานนะครับ ราคาที่ดินในภาคใต้นะครับ ในจังหวัดภาคใต้เกือบทั้งหมด โดยเฉพาะจังหวัดที่ถูกคลื่นสึนามิทำลายนะครับ ลดลงอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเจ้าของที่ก็ไม่ต้องการจะอยู่ที่นั่นต่อไป อยากจะขายนะครับ และก็ไม่มีใครอยากจะซื้ออีกต่อไป เพราะกลัวว่าเมื่อไหร่จะเกิดสึนามิเกิดขึ้นอีกก็ไม่รู้ ผู้ขายก็อยากจะขาย ผู้ซื้อก็ไม่อยากจะซื้อ ก็เลยทำให้ราคาที่ดินในช่วงนั้นถูกมาก นี่คือราคาที่ดินในภาคใต้นะครับ ขณะที่ราคาที่ดินในภาคเหนือนะครับ ถีบตัวสูงขึ้นเยอะเลยครับ เพราะคนรู้ว่าภาคเหนือนั้นอยู่ที่สูง น้ำทะเลก็คงจะไปไม่ถึง ก็เลยทำให้มีการกว้านซื้อนะครับ ที่ดินในภาคเหนือนะครับ คนกรุงเทพ คนใต้ก็เลยไปซื้อที่ดินในภาคเหนือไว้เยอะแยะเลย เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็คล้ายๆกันครับ ในเวลานั้นนะครับพี่น้อง กรุงเยรูซาเล็มนะครับ กำลังจะถูกยึดครองโดยนะครับ อาณาจักรบาบิโลน กำลังจะตกไปเป็นเชลย และอย่าลืมนะครับ เมื่อเป็นเชลยนั่นคือคนทั้งหมดในกรุงเยรูซาเล็ม คนหนุ่มคนสาวนะครับ ยกเว้นคนแก่ คนที่พิการเขาก็อาจจะไม่กวาดต้อนไปเป็นเชลย ก็อาจจะทิ้งไว้ แต่คนส่วนใหญ่ที่มีกำลังวังชาที่มีในอนาคตนะครับ จะถูก จับและส่งไปอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มจะต้องถูกเนรเทศไปหมดเยรูซาเล็มจะกลายเป็นเมืองร้างไม่มีใครอยู่เพราะคนจะต้องถูกอพยพไปอยู่ที่บาบิโลน ดังนั้นจะมีใครล่ะครับที่จะมา เก็งกำไรครับเหมือนนัก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเราจะมีใครมาเก็งกำไรซื้อที่ดินในประเทศอิสราเอลที่กรุงเยรูซาเล็มที่จะต้องรกร้างไปอีกต้องเจ็ดสิบปี นะครับอีกเจ็ดสิบปีนะครับและเขาไม่รู้ด้วยนะครับนี่เรารู้เพราะว่าเรามาอ่านย้อนหลังแต่ว่าคนที่จะซื้อที่ดินที่นั่นเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าคนอิสราเอลจะกลับมางั้นถ้าใครซื้อที่ดินเนี่ยถ้าเป็นพูดภาษา นักธุรกิจในสมัยนี้ก็เป็นการลงทุนที่ไม่ฉลาดเลยนะครับไปซื้อที่ดินที่ดินตาบอดที่ดินที่ทำประโยชน์อะไรไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับไปซื้อที่ดินในประเทศที่รกร้าง นะครับไม่มีคนอยู่แล้วอีกเจ็ดสิบปี แต่ พระเจ้านะครับสั่งให้เยเรมีย์ ซื้อที่ดิน ผืนหนึ่งครับ พระเจ้าสั่งให้เยเรมีย์ซื้อที่ดินผืนหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน เพื่อเป็นการแสดงความมั่นใจว่า เมืองนี้จะกลับมาสู่สภาพเดิมอีกเจ็ดสิบปีข้างหน้า คนอิสราเอลที่เป็นเชลยจะกลับมาสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นใหม่ เยเรมีย์ก็ไม่เข้าใจ คำสั่งของพระเจ้าหรอกครับ แต่ในฐานะผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจเยเรมีย์ก็เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าเขาก็ไปซื้อที่ดินผืนที่พระเจ้าบอกหลังจากซื้อเสร็จแล้วเขาก็เลยมาอธิษฐาน ขอความเข้าใจจากพระเจ้า พี่น้องสังเกตไหมครับเยเรมีย์ไม่ได้อธิษฐานขอความเข้าใจจากพระเจ้าขอเหตุผลกับพระเจ้าก่อนว่าทำไมเขาจะต้องซื้อที่ดินที่ในที่สุดแล้วจะรกร้างไปเจ็ดสิบปี ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นพระเจ้ามีเหตุผลอะไรที่ดีช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมและเขาจะได้ไปซื้อตามที่พระองค์สั่ง เยเรมีย์ไม่ได้ขอเหตุผลจากพระเจ้าก่อนที่จะซื้อเยเรมีย์ซื้อก่อนที่มาขอเหตุผลจากพระเจ้าอันนี้เป็นท่าทีของผู้รับใช้พระเจ้าถ้าท่านได้ยินเสียงของพระเจ้าบอกให้ท่านทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วขอให้ท่านเชื่อฟังและทำตามไม่ว่าท่านจะไม่เข้าใจก็ตาม พี่น้องครับบางครั้งในชีวิตคริสเตียนของเราเราก็อาจจะเป็นเหมือนกับเยเรมีย์คือเราไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำ หรือเราไม่เข้าใจพระคัมภีร์บางข้อบางตอน เช่นพระคัมภีร์บอกว่าให้เรารักศัตรูของเรา เราไม่จำเป็นต้องรอให้เข้าใจก่อนที่จะเชื่อฟัง เมื่อพระคัมภีร์บอกให้เรารักศัตรูแม้เราไม่เข้าใจคำสั่งก็ขอให้เรารักศัตรูของเราขอให้เชื่อฟังไปก่อนที่จะเข้าใจ ถ้าเรามั่นใจว่า เสียงที่เราได้ยินนั้นมาจากพระเจ้าจริงๆซึ่งถ้าเสียงที่จะมาจากพระเจ้าจริงๆก็จะต้องไม่ขัดแย้งกับหลักการของพระคัมภีร์ตอนอื่นๆถ้าเรามั่นใจอย่างนั้นจริงๆก็ขอให้เราทำตามโดยอาจจะไม่ต้องเข้าใจทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่ออับราฮัมได้ยินเสียงของพระเจ้าให้ออกจากเมืองเออร์ไปยังที่ที่พระองค์จะบอกให้เขารู้เขาก็ไม่ต้องรอให้รู้หมดก่อนว่าที่นั่นคือที่ไหนปกติคนออกเดินทางก็ต้องรู้เป้าหมายแต่อับราฮัมออกเดินทางโดยไม่รู้เป้าหมายไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่าเขาจะต้องเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าและพระเจ้าจะค่อยๆเปิดเผยเป้าหมายทีละขั้นทีละตอน พี่น้องครับ อิสอัคนะครับซึ่งเป็น ลูกของอับราฮัมก็ไม่เข้าใจว่านะครับทำไมนะครับพระเจ้าสั่งให้เขาหว่านเมล็ดพืชในแผ่นดินที่ไม่มีน้ำเลยในปีนั้นๆคนในแผ่นดินนั้นหนีไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่ากันดารน้ำนะครับหว่านอะไรไม่ได้ครับไม่มีน้ำเลยหว่านเมล็ดพืชแต่ก็จะแห้งตายหมดแต่พระเจ้าไม่ให้อิสอัคทิ้งแผ่นดินนั้นไปเหมือนคนอื่นแต่ในทางตรงกันข้ามพระเจ้าบอกว่าให้เขาหว่านเมล็ดพืชนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับลงในแผ่นดินที่ไม่มีน้ำเลย อิสอัคก็ไม่เข้าใจฮะแต่เขาไม่ต้องรอให้เข้าใจก่อนครับถึงจะเชื่อฟังเขาหว่านนะครับเมล็ดพืชตามที่พระเจ้าบอกพี่น้องและเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับพระเจ้าให้เกียรติคนที่เชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจในสิ้นปีอิสอัคเก็บเกี่ยวผลได้หนึ่งร้อยเท่านี่คือสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ คนใช้คนนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับในงานเลี้ยงนะครับที่หมู่บ้านกานา คนนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเยซูนะครับสั่งให้เขาเอาน้ำ ไปเติมที่ โอ่งล้างเท้าให้เต็ม โอ่งล้างเท้าก็คือเอาไว้ล้างเท้าของคนที่จะมา เข้ามาในงานมันก็จะล้างตอนที่เข้ามาในงานใช่ไหมครับแต่ณเวลานั้นเนี่ย เป็นเวลาเริ่มงานมานานแล้ว อยู่ใกล้ๆจะเลิกงานแล้วโดยเหตุผลเราก็ไม่เติมน้ำในโอ่งตอนใกล้ๆจะเลิกงานแต่เราต้องเติมน้ำในโอ่งไว้ก่อนที่จะเริ่มงานเพื่อจะล้างเท้าแขกเพราะเวลาแขกเดินทางมาใช่ไหมครับ แผ่นดินประเทศอิสราเอลเป็นฝุ่นเป็นดินอะไรต่างๆมันก็จะเกาะที่เท้าใช่ไหมครับก็เป็นธรรมเนียมที่จะเข้าบ้านเข้างานเจ้าภาพก็จะเตรียมโอ่งน้ำใส่เต็มเลยเพื่อจะชำระก่อนที่จะเดินเข้ามาในงานอันนี้ก็เป็นขาเข้าฮะแต่ขาออกตอนจบเนี่ยไม่จำเป็นฮะและคนใช้ก็คงจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนะใกล้จะเลิกงานแล้วพระเยซูสั่งให้เอาน้ำไปเติมที่โอ่งแต่คนใช้ก็เป็นไงฮะเชื่อฟังและทำตามในที่สุดแล้วเขาก็ได้เหล้าองุ่น มาอย่างมากมายเพราะการเชื่อฟังนั้นเพราะพระเยซูทรงเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่นพี่น้องครับนี่คือตัวอย่างและยังมีตัวอย่างหลายตอนที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ได้เชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจและผลของการเชื่อฟังนั้นก็ทำให้เขาได้รับพระพรจากพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าอาจจะเตรียมสิ่งที่ดีมากไว้ให้กับเราเช่นกัน แต่เราต้องเชื่อฟังพระองค์ก่อน แม้ว่าบางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจก็ตามดังนั้นถ้าเป็นเสียงของพระเจ้าเราคงต้องเชื่อฟังแม้ไม่เข้าใจใช่ไหมครับแม้ว่าจะไม่รับคำอธิบายหรือจะไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนที่เยเรมีได้ถามพระเจ้าบอกว่าทำไมพระเจ้าจึงให้เขาเอาเงินของเขาไปซื้อที่นาซึ่งกำลังจะรกร้างเพราะคนจะไม่อยู่ในประเทศนี้แล้วอีกเจ็ดสิบปีทำไมพระเจ้าจึงทำอย่างนั้นเยเรมีถามพระเจ้าจริงนะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของคนที่ไม่เข้าใจก็จะถามแต่เยเรมีถามตอนไหนครับตอนที่เชื่อฟังไปแล้ว ตอนที่ซื้อไปแล้วเขาไม่ต้อง รู้เหตุผลก่อนที่จะเชื่อฟัง เขาเชื่อฟังพระเจ้าก่อนแล้วเขามาหาเหตุผลทีหลังอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เรารู้ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้าแม้เราจะไม่เข้าใจในตอนนั้นเหมือนที่เยเรมีแม้ไม่เข้าใจแต่เขาเชื่อฟังและเขามาถามพระเจ้าตอนหลังได้เราไม่ได้เชื่อฟังเพราะเรื่องนั้นมีเหตุมีผลที่เราควรเชื่อฟังแต่เราเชื่อฟังเพราะ พระเจ้าสั่งให้เราทำเราก็เลยตัดสินใจทำขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เรามีความคิดมีความเชื่อแบบนี้คือเชื่อฟังพระคัมภีร์ทุกข้อ และทำตามพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนแม้ในขณะนั้นเรายังไม่เข้าใจเราขอพระเจ้าโปรดให้เราได้มีความเชื่อเหมือนกับที่เยเรมีมีเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้รอบรู้ทุกอย่างพระองค์มีสติปัญญาพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่และพระองค์สั่งให้เราทำอะไรขอเราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าไม่สงสัยขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วย พระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือร่างกายทุกร่างกายที่เจ็บป่วยอยู่นี้ เราก็จะสั่งนะครับให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ตอนนี้ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัวเลยครับ ถ้าครั้งแรกไม่หายพี่น้องก็สั่งเองเลยครับในครั้งที่สองในครั้งที่สามด้วยความเชื่อ ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับนะครับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน เช่นเมนูมานาจานใหญ่ เมนูคำพยานชีวิตนะครับเมนูบทเรียนสอนผู้เชื่อใหม่ อย่าลืมส่งลิงก์นะครับมานาจานใหญ่ ไปให้เพื่อนบางคนที่ท่านรู้จักนะฟังจบแล้วนึกถึงบางคนที่เขายังไม่มีลิงก์นี้ส่งไปให้เขาเลยครับให้เขากดติดตาม ทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้ายกเว้นวันที่จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรนะครับถ้าเขาไม่มีเวลาฟังตอน เก้าโมงเช้าเขายังสามารถเข้ามาฟังย้อนหลังได้ ทาง YouTube ได้ตลอดเวลา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ข้าพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์ อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข